สบายดีพ่อแม่พี่น้องพบกับพเฮาเดีลยวสองคลิปปักไหลมอนี้ก็มาเฮผพาด่วงพี่น้องวันสิเป็นแสดยแดนไปติดตามพร้อมกันได้คนทางศาสตรมาไล่ให้คอยคำยามแหลงพี่น้องกบมาสองต้นแหลงแหละสี่ห้าโมงเลยพี่น้อง กรบโบมีอย่างไรพี่หนุ่มงาใบกะเตะสะดุดไปแล้วสาวต่างชาตทีมัดเที่ยวเนาะไปะเที่ยวท <Hey now. S 1> ่าำอะไรด้วยแต่ว่าตอนนี้ระยะกินน้ำไม่ถึง <Hey now. S 1> ก็แห้งไม่ถึงแวะซื้อกันกินไดหนอ่อย <Hey now. S 1> จะเป็นน้ำมะพร้าว uh, <Hey. S 1> มกม่วงบอไ <Hey. S 1> ล่ย,ย,ย่าง <Okay. S 1> ตอนนี้จะสีกินน้ำมะพร้าวก่อนวองไรกับของแหง้งพี่น้อง คล้ายจังได้นน่ไม่ครับายสงหยหัตอันนี้มะขาวงนี่มะขวมะขาวน้ำโขลกหัตถ์ล้วงห่างไงออกกระยิญงออมใบเบิ่งแบบกลวงจีสวยงามตะแบกกระต้างสารมาเยอะแยะ นสำหรับคุ่ได้ที่ยังบกเคยมาเนาะมาลินมาเที่ยวใดเที่ยวมางละมังใดแต่ว่าตอนนี้ข้างในเนาะจะเขาปิดแล้วนะคือเขาปิดบ่ให้เขาไปแล้วก็น้าจะเป็นมือเอือนมือต่อไปเนาะเขาก็เปิดทุกมือแต่ว่าตอนนี้มันเวลาคอยข้ายามแรงเลยปิดมืออื่นกับเปิดให้บริการไม่ตอนนี้กระยางเลาะออนอันนี้จะเป็นดานล่างดานล่างของผาล่วง เป็นกะเหรว่าบาทใช่ยังไงเราเิ่งเปิดตั้งเย แต่าง,งานเนี่ยเห็นาเใช้ถุงเล็กใหญ่น่นแซ่บมาบไงผ้าจะเสือเสื้อผ้านุผีแบบงาน ก็มาที่ดาล้างของผาดล้วงเนาะก็เดิมมากเลยย่างมาที่เซฟน,นั่นเนาะจะมาอเออมันเป็นประเทศาติาเขาจะล้าง ดาล่ง,ปงเป็นแคดในตำนา <laughs> แนแครดในตำนานเลเนาะให้สอบเ,เป้าแคดมาเป้าแคดตัวนี้ใด้ด้วเน่ เงินเก่าแก่วัตถุเก่าแก่พี่น้เงินเก่าแก่เงินเหล่าเงินเหล่าเซอร์เที่ยวเหล่าได้เด้อเพื่อนเนาะตัวนี้ก็บชุดชุดจุดนั่งพักชมวิวเย็นๆเพี่น้องจากต้นไม้จุดชนั่งพักเที่ยวเนาะพี่เอามาเมย์เฮามานั่งพักนั่งเที่ยวได้พี่อนเนาะกัยังเลาะนั่งยินได้เด้อพี่้อนเนาะคนที่ชอบเป่าแพรนาะคือตัวนี้เน้อง